ลูกปืนล้อหน้า Toyota Vigo 4WD นั้นเป็นยังไงนะครับ บางคนก็ ยังไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนใครที่เคยเห็นแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำเพื่อบอกเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่เคยรื้อหรือไม่เคยรู้ว่ารถของเราใช้ อะไรแบบไหนยังไงอยู่นะครับ เผื่อมีการอยากจะซ่อมเอง หรืออยากจะสั่งของเองเนี่ย แล้วถ้าไม่รู้ไปเนี่ยบางทีอาจจะเกิดความเสียหายแก่เพื่อนๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะเกิดความเสียหายเนี่ยเราก็จะมาบอกและมาฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาไปดูนะครับสำหรับลูกปืนล้อใน Toyota Vigo นะครับที่เป็นตัว 4 wheel กับตัว Prerunner นะครับว่ามันเป็นยังไงและตัว4x2 นั้นเป็นยังไงครับ จะได้มีความเข้าใจตรงนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูเลยว่าลูกปืนทั้ง 2 รุ่นนี้นั้นเป็นแบบไหนยังไงกัน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม นี่ก็คือลูกปืนนะครับ ทั้ง 2 แบบที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนต้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งขวามือก่อนนะครับ ถ้าฝั่งขวามือเนี่ย มันก็จะเป็นวีโก้ตัว4x2 ซึ่งลักษณะของเขานะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นช่างเนี่ยก็น่าจะรู้เนาะว่าตัวเนี้ยมันก็ต้อง ใช้นะครับแท่นอัดอัดออกนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนเม็ดกลมๆนะครับ เป็นลูกปืนกลมๆหนาๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือ4x2 หรือเป็นตัววีโก้ธรรมดาเนาะนะครับ ส่วน ตัว4x4 และ Prerunner นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นลูกปืนที่เป็นน็อตจับแป้นสี่รูอย่างนี้นะครับ ก็คือมีความใหญ่ฝ่า4x2 โดยมองจากสายตาเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบไหนยังไงกันนะครับเผื่อที่มาบอกนี้ก็เผื่อเหมือนว่าเราเผื่อเราใช้ตัวนี้อยู่ แล้วเราถ้าไม่รู้เนี่ยไปสั่งตัวนี้มามันก็ไม่สามารถจะใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความเสียหายแก่เพื่อนๆได้เราก็เอามา ฝากบอกเพื่อนๆนะครับนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็คือความแตกต่างก็เห็นกันอยู่แล้วว่า ระหว่าง4x4 ก็คือจะเป็นน็อตจับ4รูแบบนี้และ4x2 ก็คือเป็นลูกปืนกลมแล้วอัดออกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน็อตขันนะครับ ก็ประมาณนี้ เอามาบอกเอามาฝากเพื่อนๆไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องเกิดข้อผิดพลาดแบบที่ผมบอกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ จะได้ รับชมคลิปแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณอีกหนึ่งรอบครับ